บนนะอ่าเดี๋ยวพ่อเอาละโอเคโอ้โหเสียงของครับนี่น้ำโขงกับฝั่งประเทศเวียงประเทศอ่าลาวครับทางโน้นครับไม่รู้เมืองอะไรนะตรงนี่ตรงนี้เลยที่มาน้ำโขงครับอ่โอเคขอลงปิดจุ่มนิดนึงเจ้าพญาก็ได้จุ่มมาแล้วทะเลก็จุ่มมาแล้วอ่าวไทย จุมนี Starting, น่นี่หตึ่งเป็นสิริมงคลจ้ะนี่หนึ่งโอ้กวากใสจังเลยครับนี่แม่นม้ำโขงในนี้นี่ตรงเนี้เห็นนี่เลยครับนี่เลยกวากนี่เลยน้ำโขงเลยครับนี่แม่น้ำโขงเลยกวักเลยริมโขงเลยครับนี่ตรงนี้เลยนี่นี่เลยกวากเลยตรงนี้แม่โขงนี่ครับ นี่ครับนี่นี่เลื่อนอยู่อขออนุญาตนะครับอ่าค้างหนึ่งคิตเอาละอืมนี่นะครับอึบนี่นี่ครับให้โงงขออนุญาตนะครับอ่าอึบอ่านี่ครับให้โงงทางโน้นตื่นเป็นป่าทรายแล้วทางนี้ก็ยังลึกอยู่ยังเชี่ยวไหลแรงมากนี่มันมีเรืออยู่ โอเคนี่ทัศนียภาพของแม่น้ำโขงในตอนเช้าครับนี่ครับนี่เดินลงมาตะฟังอยู่ตะฟังท่วมหัวสูงอย่างน้อย5-30มเมตรเลยทางน้นฮะนี่ถ้าเกิดว่าน้ําไม่น่าแรงหน้าฝนเนี่ยคงแบบน้ําเยอะเลยอะตะฟังนี้ลึกนี่ลึกลึกลึกสิบยีเมตรเลยอะน้ำก็ยังเชี่ยวอโอเค